สวัสดีครับทั้งสองท่านครับอ่ะตอนนี้เราอยู่กับท่านไหนเนาะเรา
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรองสุวรีเจริญสุขนะคะ วันนี้มาเป็นตัวแทนของคุณครูฝ่ายคหกรรมนะคะ
อ่า
เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานะคะ มีโครงการบริการขนมอบนะคะ ในงานคหกรรมในกลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเราทำขนมอบขายที่โรงเรียนทุกวันนะคะ ช่วงนี้เทศกาลนะคะ
อืม
ปีใหม่เราก็มี box set นะคะ มีแพ็กเกจนะคะ ที่จะให้ทุกท่านนะคะ ไว้มอบสวัสดีปีใหม่เป็นของขวัญเป็นน้ำใจให้กับญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ แพ็กเกจในนี้นะคะ เราจะมี box set ที่สวยงามนะคะ ก็ประกอบไปด้วยขนมฝีมือของนักเรียนนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะช่วยกันก็จะมีอ่าบราวนี่มีคุกกี้นะคะ
อืม
มีคอนเฟลกนะคะ สิ่งที่เราที่เราทำขายก็มีเค้กกล้วยหอมนะคะ แล้วก็น้องน้องเนี่ยน้องท็อปนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นคนที่ตอนนี้มาน้องมาฝึกสอนได้เกือบครบปีแล้วนะคะ อ่าหนูทำอะไรบ้างหนูลองเล่าดูสิลูก
อ่าอ่ะแล้วเราชื่ออะไรลูกแนะนำเอง
ก็จะเป็น
อืม
ชื่อนายบุญฤทธิ์ แซ่อู้ครับ
วิชาเอกอะไรลูก
เอ่อ คหกรรมศาสตร์ศึกษาครับ
โอเคครับตอนนี้มาที่โรงเรียนศรีตนีมาช่วยเหลือส่งเสริมกิจกรรมของโรงเรียนยังไงบ้างครับในส่วนที่เป็นของฝากแบบนี้ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกแบบครับ การจัดเรียงใส่กล่องใส่แพ็กเกจแล้วก็โลโก้ผมก็จะเป็นคนออกเองออกแบบเอง
อืม
โลโก้ของโรงเรียน แล้วก็เรื่องโบตกแต่งแพ็กเกจทุกอย่างก็จะเป็นผมเป็นคนทำ
อืมแต่เราเรียนทางนี้โดยตรงคหกรรมแล้วก็ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำอะไรมีเราได้ถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนบ้างไหม
ก็มีครับแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิด
โควิด
หนึ่งเทอมเนาะที่ผมไม่ได้สอนเด็กแบบตัวต่อตัว มันก็จะไม่มีเอ่อการสอนแบบทฤษฎี
ครับ อืมมีแต่สอน
เออจะมีสอนแบบ
สอนออนไลน์
ทฤษฎี
ทฤษฎี
สอนออนไลน์
แต่มี ไม่ได้สอนแบบปฏิบัตินะครับ
อืมอาจจะมีบ้างช่วงหนึ่ง
ถ้าเกิดปฏิบัติก็จะมี ตอนนี้ก็เริ่มสอนเด็กได้อยู่ครับ ก็จะพวกเป็นงานประดิษฐ์อย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่พฤศจิกาธันวาพฤศจิกาก็เปิดธันวาแล้วก็สอนได้ประมาณสองเดือนตอนนี้ก็ปิดอีกแล้ววันนี้วันนี้วันที่ห้ามกราคมสองพันหกสิบห้านะครับก็โรงเรียนเรามีของฝาก
ค่ะ
สำหรับผู้ที่จะไปเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมอบให้เป็นของขวัญในโอกาสต่างๆเราได้ตลอดไปเลยเนาะ
ค่ะค่ะ ในโอกาสต่างๆเรามีเรามีเค้กเรามีทุกอย่างนะคะ ที่สั่งแล้วอาหาร
เอ่อขนมเค้กก็มี
ขนมก็จะสดใหม่ แล้วก็ถูกหลักอนามัยนะคะค่ะ
อืม อันนี้ประมาณช่วงระหว่างราคาเรทต่างๆที่เรารับเอ่ออยู่ประมาณช่วงระหว่างราคาช่วงไหนครับ
อ่าแพ็กเกจก็จะมีตั้งแต่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ มันจะอยู่ที่รูปภาชนะที่เราใส่ค่ะ
แล้วแต่
ว่า
อืม
เราจะเราจะเลือกแบบไหน เรามีให้เลือกหลากหลายชนิดค่ะ
อืมอันนี้เป็นของฝากเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเราสามารถทำเป็นกระเช้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ได้ไหมเอ่ยได้เนาะแล้วแต่
ได้แต่ก่อนก็ทำเป็นกระเช้าแต่
ทำกระเช้าแต่เราหากระเช้า
อันนี้ก็แล้วแต่การออกแบบของแต่ละครั้งอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับ
ก็พัฒนาไปเรื่อย
อ่าเราก็สามารถจะมีให้ดูมาพูดคุยได้ปรึกษาผ่านทางทางรองเนาะทางรองเอาขอขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับเผื่อมีผู้ใดสนใจ
ค่ะ อ่าศูนย์แปดสามเจ็ดสามแปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าค่ะ รองสุวรีเจริญสุขค่ะ
ครับเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีนะครับตอนไหนก็ติดต่ออ่าน้องนี่ก็อีกสักหน่อยก็ไป
ค่ะ น้อง
ไปไปเรียนต่ออีกสักเทอมหนึ่ง
ๆก็จบแล้วครับ
อ่ะจบแล้วอ่ะ
เทอมนี้เสร็จก็จบ
โอเคครับอันนี้ก็มาส่งเสริมอาจจะได้มาสอนที่นี่ก็ได้โอกาสหน้าเนาะอันนี้ก็ขอบคุณโรงเรียนโนนสูงดีครับมีของฝากสำหรับชาวโนนสูงและ
อ่า ค่ะ อนาคตข้างหน้า ค่ะ
อ่าแขกไปใครมาหรืออาจจะมาติดต่อได้ที่โรงเรียนโนนสูงศรีนี้ครับผ่านรองสุวรีเจริญสุขครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ